คือโบใหญ่มาก สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ จะพาทุกคนมาซื้อของจัดต้นคริสต์มาสกันค่ะ ก็คือตอนนี้เราอยู่ที่
บางกอก
bangkokchristmas นะคะ ตั้งอยู่เพชรเกษมซอยสิบหกเนาะ
ใช่เพชรเกษมซอยสิบหกครับ
ค่ะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูข้างในนะคะว่าจะมีของอะไรน่ารักกันบ้างธีมปีนี้ก็คือเราก็จะจัดเขียวแดงเหมือนเดิมเนาะ
ใช
เพราะว่าปีที่แล้วคือหนิงจัดคือเป็นสีเอ่อเงินทองเนาะสีเงินกับสีทองเนาะแต่ว่าปีนี้ก็จะกลับไปเป็นประมาณเดิมเนาะสีแดงกับสีเขียวนะคะ
่ ใช่เงินทอง
เดี๋ยวไปดูข้างในกันค่ะไป นี่นะคะ เข้ามาข้างในร้านกันแล้วเนาะ คือของน่ารักมากเลยอ่ะ โอ้โห สวยมากเลยเนาะ ป๊าป๊าเราคือเราจะเอาอะไร เราจะเอาสายสนเนาะ
สายสนครับ
ซึ่งเราวัดกันมาแล้วเนาะ
ใช
ก็คือราคาไม่ไม่แรงเนาะ
่ ไม่แรงไม่แรงเลย
อยู่ในราคาที่รับได้ คือนี้เออ นี่ถูกมากนะเนี่ย
สิบ สิบนิ้วเก้าฟุตนะครับ
อืม
ราคาสามร้อยห้าสิบบาท
เราอันนี้ไหมอ่ะ น่ารักเนาะ
ใช่เอาเอาหนึ่งอัน
ตอนนี้เราขึ้นมาชั้นสองกันแล้วนะคะ
แม่ ของขวัญนี่ แม่ของขวัญ
ค่ะ ไหนลูกแม่โชว์ให้แม่ดูสิ ชอบไหมคะ
ถูก แม่ อันนี้น้อย ว้าว
น่ารักอ่ะอยู่ตรงไหนอ่ะเราต้องไปหา นี่ไงนี่ไงนี่ไง
อืม เจอของแล้ว
คือ คือของ คือของเยอะมาก อย่าพึ่งไม่เอา เอานี่เนาะ
ใช่เอาอันนั้นแหละ
สี่สิบเก้าบาท
สี่สิบเก้าบาทโอ้โหถูกมากครับสี่สิบเก้าบาท
อันไหนดีอ่ะ อะไรอีกอะ
ใส่ถุงไปอีกแล้วครับ <laughs>
มันน่ารักอ่ะ อันนี้ด้วยเนาะ
อ้าว ของเยอะมากๆเลย
มีปลาที
อันนี้ไปได้ไหม
ตัวนี้เอา สวยสวย
คือวันนี้นะคะ คือเรามาแบบมาตามหาตัวห้อยเนาะ เพราะว่าที่บ้านเราเราใช้ต้นคริสต์มาสต้นต้นเดิมของปีที่แล้วเนาะ
ใช่ ใช่
อ่า แล้วก็
ป๊าป๊า
จ้า
นี่
จ้า แล้วเราก็มาหาพวกตัวห้อยกับสายสนนะคะ
ใช่
แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งอื่นๆอีกเล็กน้อยเนาะ
ดูครับ เลือกอะไรอีกครับ เดี๋ยวดูครับ <laughs> อะไรเอ่ย เขาบอกว่าน่ารัก
น่ารักเนี่ยดูดิ ไม่น่ารักได้ไงจุ้มปุ๊กขนาดเนี้ย
<laughs>
จุ้มปุ๊กมาก นี่นี่มีนี่ด้วยอ่ะ
เว้ยอันนั้นน่ารักอะแม่
เอาเอาสีอะไร เอาสีขาวสี
เอาสีขาว
สีขาวเนาะ
ใช่
อืม
จะได้เกินก็เลยเขาดำแฉกมันไม่ค่อยสวย
คือเราหยิบไปก่อน แล้วก็คนจ่ายตังค์ <laughs> ก็เป็นหน้าที่
เช่นเดิมครับ
ก็คือเราเรามีหน้าที่คือหยิบไปก่อน
ของเยอะมากๆจริงๆนะครับ
โอ้แล้วเราก็จะมาซื้อสายไฟเพิ่มนะคะ แต่สายไฟอยู่ตรงไหน
ใช่ สายไฟอยู่ตรงไหน
โอ้ยดูโบดิ
แม่มีของขวัญด้วย
อะไรลูก
ไม่ขอฉัน
อ๋อซันตาคลอสมาตรงนู้นนะ
นี่ หมวก
ไม่เอาไม่เอา เอาเหรอ
เอา
เอาก็ได้อ่ะไป
นี่
ไหนคะ
ใส่แบบนี้เหรอคะ
ใช่ไหม
ใช่
อ่ะไปเอามาอันหนึ่ง เอามา
โอ้ย หิง
เอาไปกี่ดอก
สองดอก
สองดอกเนาะ นี่ โอ้โห
ว้าว
คือแบบ ไฮโซ
ถุง
คือโบใหญ่มาก
<laughs>
เนาะ
ใช่ ใหญ่มากๆเลยครับ
คือแต่แต่ต้นแต่ต้นที่บ้านเราคือมันมันมันไม่สมควรจะได้แขวนนะ มันคือใหญ่มากเลย
มีสวมซ้ำสอง <chuckles> สงสัยจะชอบมาก
ไม่ไม่ไม่อีกด้วย
ก็เดี๋ยวเราไปเอาสายสนเนาะเดี๋ยวเราไปเลือกสายสนกันค่ะ
ใช่
ตีเมื่อกี้แอบอะไรเข้ามา ไม่รู้อีกแล้ว
มีการ มีการแอบหยิบใส่ถุงไหมครับ? ใช่ เลือกสายสนกันนะครับ
มันตอนนั้นมันคือก็คือแบบคลีนคลีน
อันอันไหนน่ารักอ่ะ
เกิดคำถามขึ้นมาครับ
อันนี้เนาะ อันนี้เนาะสวยดี
ออกแดงๆ ธีม ธีมเราด้วย เอาอันนี้แหละครับ
เนาะเอานี้
ใช่
ได้ไหม
นี่ใช่ไหม
เฮ้ยไม่ใช่ใช่ไหม
ประตูก็ยิ่งดีเลย ก็ถ้าเกิดกระจกไม่ได้ก็ใส่ประตูแทน
อันนี้มันเป็นกลมๆอ่ะ อยากได้
<chuckles>
ซื้อให้หน่อย สี่พันเก้า
สี่พันเก้า สี่พันเก้า
คือถ้าเราอยากได้แบบหิมะเนี่ยเนี่ย อันนี้แบบหิมะนะเนี่ย
อื
ธีมไหนแบบว่าประเทศไทยแบบ
ม
หนาว เราก็ต้องแบบนี้
<chuckles>
ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงครึ่งนะคะก็คือเราจะรอ ให้พี่พนักงานเนาะ พักเบรกเสร็จแล้วก็เดี๋ยวตอนบ่ายพี่เขาจะเอาสายสนให้เรา
ใช่
คือสายสนตอนนี้ของหน้าร้านคือคือคือหมดนะแต่ต้องอยู่ในสต็อก
ใช่ หมด
ไม่ใช่หมดเลยคืออยู่ในสต็อกเดี๋ยวพี่เขาเอาของออกมาให้นะคะเดี๋ยวรอ รกมาก ไป มา ก็ตอนนี้ก็ เราอยู่ที่อีเกียค่ะ <laughs> คือมาแวะซื้อเทียนหอมเนาะ
เทียนหอมครับ
เออแวะซื้อเทียนหอมเข้าบ้านนะคะเดี๋ยวก็จะถ่ายบรรยากาศใน อีเกียให้ดูนะคะ ว่า เป็นยังไงบ้างมีของอะไรที่จะเอาไปตกแต่งได้บ้างนะคะ นี่นะคะมาถึงโซนเทียนหอมแล้ว ที่เรา ตั้งใจจะมาซื้อกันเนาะขายเป็นชิ้นหรอเขาไม่ได้มีเซตนี้ค่ะ
ขายเป็นชิ้น
นี่ เราเราแค่นี้เนาะ
ขายแยกกัน ใช่
อ่ะ ไปะ นี่ มีอะไรในนี้อะไรอ่ะเห็ดเหรอ มันคืออะไรสายไฟใช่ไหม เป็นไฟเนาะ นี่นะคะ ที่เกียร์
คล้ายๆเป็น เห็ด
มีแค่เห็ดเนาะ
มีแค่เห็ด
มีแค่เห็ดเนาะ
ใช่
โอ้ยโซน มีโซนตรงนู้นก็ไม่มีของแล้วเนาะ
ไม่มีของเลย
ป่ะ ป่ะงั้นเรา เราแค่นี้เนาะ
รอแค่นี้
ป่ะป่ะป่ะ
ครับ
ไปจ่ายตังค์ คือสรุปคืออีเกียนะคะ ก็คือปีเนี้ยสรุปแล้วก็คือเรามาช้าไปเนาะจริงๆเขาจัด
ใช่
อ่าบูธที่เป็นของตกแต่ง christmas อะคือก็คือตั้งแต่พฤศจิกาแต่ทีเนี้ย เรามาก็คือแบบช้าไปแล้วก็คือของทุกอย่างก็คือ ขายหมดแล้วค่ะ <laughs> ก็คือเราก็ได้แต่เทียนหอมมา แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเมื่อกี้เราก็ไปแวะ Bangkokchristmas เนาะ
ใช่
เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านค่ะไป คือตอนนี้ก็มาถึงบ้านกันแล้วนะคะ ก็คือ ด้านขวามือเนาะจะเป็นโซนของใหม่ที่เราเพิ่งซื้อมานะคะ เนี่ยที่เราเพิ่งซื้อมาในวันนี้ ส่วนด้านนี้ก็คือเป็นของเก่า ที่เราใช้เนาะเมื่อปีที่แล้ว เดี๋ยวเราจะตั้ง ต้น christmas นะคะ อ่ามุมด้านนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็แขวนไฟเสร็จแล้วเนาะ ไฟข้างบนเนี่ย จะ เป็นของอีเกียนะคะ ส่วนข้างล่างเป็นของ เอ่อ Bangkok Christmas นะคะป่ะเดี๋ยวเราไปแขวนตุ๊กตากันค่ะป่ะ ไหนดู นี่น่ารักไหม
น่ารัก
กล่องไฟ christmas นะคะ ที่ซื้อมาจาก Home Pro เนาะป๊าป๊า
ใช่ใช่
นี่นะคะเราก็จะมาจัดโซนต่อไปแล้วเนาะก็คือจะเป็นโซนหน้าทีวีนะคะ นี่เป็นมุมด้านหลังเลยค่ะวันนี้เราก็จัดต้น christmas เนาะตั้งแต่ตอนสามโมงเย็นใช่ไหมคะ
ใช
ป๊าป๊า
่
ก็คือเวลานี้เป็นเวลาหกโมงเย็นแล้วผ่านไปสามชั่วโมงเราก็จัดต้น christmas เสร็จแล้วค่ะ
เย
เย้้สำหรับใครนะคะที่อยากหากิจกรรมทำกันในครอบครัวเนาะก็สามารถไปจัดตามกันได้เนาะป๊าป๊า
ใช่
ค่ะไอติมวันนี้สนุกไหมคะ
สนุก
สนุกมากไหมคะ
สนุก
ชอบต้น christmas ไหมคะ
แม่
ชอบเทศกาล christmas ไหมคะ
ชอบ
ชอบนะคะ
<laughs>
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
เย้ บ๊ายบา
ย
ย นี่ข้างหลัง
นี่ ตาชิมา
อ๋อ